นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยถึงประชาชนที่กลับจากการเดินทางท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมขอให้เฝ้าระวังอาการตัวเองเพื่อไม่ให้โรคโควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดหนักอีกครั้ง
ก็อยากที่จะให้ทุกท่านได้เฝ้าระวังอาการของตัวเองจากนี้ไปนะครับ และถ้าท่านทราบหรือว่ารู้ตนเองว่ามีอาการก็ขอให้หลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปในที่ที่มีประชาชนมาก หรือว่าพยายามที่จะใส่หน้ากากตลอดเวลา แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไปพบปะพูดคุยหรือทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นญาติผู้ใหญ่นะครับในบ้านหรือว่าในบริเวณชุมชนต่างๆ
ด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในไทยขณะนี้ยังเป็นไปตามคาดการณ์ซึ่งเทียบเคียงกับการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่โดยคาดว่าระดับภูมิคุ้มกันหมู่ในประชาชนลดลงจากการที่มีผู้ฉีดวัคซีนเข็มล่าสุดนานเกิน หก เดือนเพิ่มขึ้นรวมทั้งพบการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ย่อยอื่นจากต่างประเทศทำให้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นระลอกเล็กๆได้ในช่วงเปิดเทอมและจะพบการระบาดเพิ่มมากขึ้นในช่วงฤดูฝนซึ่งช่วงหลังสงกรานต์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จึงควรเน้นมาตรการป้องกันตัวเองทั้งในครอบครัวและสถานที่ทำงาน
ภาพรวมยังเป็นโอไมครอนอยู่ และการกลายพันธุ์สายพันธุ์ต่างๆของเชื้อไวรัสเนี่ยก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน องค์การอนามัยโลกก็ยังให้เป็นสายพันธุ์ที่ต้องติดตามเฉยๆ ยังไม่ถึงกับเป็นสายพันธุ์ที่ต้องกังวลมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการดูสถานการณ์เนี่ยเราคงดูทั้งเรื่องของสายพันธุ์ ทั้งเรื่องของอาการทางคลินิก ดูทั้งเรื่องของระบาดวิทยาควบคู่กันไป
ส่วนนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสายพันธุ์เชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดในไทยยังคงเป็นโอมิครอนกลายพันธุ์และผสมกันเองจนกลายเป็นสายพันธุ์ลูกผสม เอ็กซ์ บี บี เพิ่มมากขึ้นโดยพบการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยสองสายพันธุ์คือ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดเก้าจุดหนึ่ง และสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ซึ่งสายพันธุ์ที่ห่วงกันคือ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แต่อาการส่วนใหญ่คล้ายกับไข้หวัดใหญ่อาจมีความสามารถในการแพร่ระบาดได้เร็วขึ้นกว่าสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า ที่ครองสัดส่วนการระบาดมากที่สุดในโลกขณะนี้เล็กน้อย ส่วนศักยภาพหลบภูมิคุ้มกันคล้ายกันแต่ไม่มีหลักฐานเรื่องความรุนแรงของเชื้อส่วนวัคซีนและยาที่มียังใช้ได้ผลสามารถลดความรุนแรงได้
เรื่องความรุนแรงมันยังไม่ได้มีอะไรว่าเป็นแล้วต้องตายทุกคนอะไรไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เท่าเดลต้าแน่นอน ตอนนี้เนี่ยเจ้า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ยมันมีสัญญาณบางอย่างว่ามันอาจจะแพร่เร็วกว่าเดิมนิดนึงภูมิคุ้มกันหลบใกล้เคียงกันไม่ต่างอะไร เรื่องความรุนแรงไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันรุนแรงกว่า เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรประหลาดนะครับขยายเพิ่มขึ้นแต่เราอยากจะเน้นว่าถ้าใครอยู่ๆแข็งแรงดีแล้วดันเสียชีวิตเนี่ยอย่างนี้คงต้องส่งมาหน่อยนะจะได้รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรยังไง
นอกจากนี้ที่ประชุมติดตามสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังมีมติเห็นชอบให้การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นการฉีดประจำปีเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ โดยแนะนำให้ฉีดควบคู่กัน ซึ่งจะมีการรณรงค์ในการฉีดทั้งประเทศวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและอสม รวมทั้งเด็ก ส่วนประชาชนทั่วไปหากมีความประสงค์ก็สามารถฉีดได้เช่นกัน นฤมล อุดมพร รายงาน